วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับผมได้เปิดตัวโค้ชไทยลูกครึ่งอเมริกาครับผม โค้ชเจริญดี บอลถ้วยนะครับผม pre-season ผมเอาถ้วยที่แพงที่สุดครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มซะด้วยครับผมอยู่ในเกม FIFA23 กับโหมดผู้จัดการทีมเนาะ โอเคก็ผมจะมาคุมทีมที่ทุกท่านเห็นในหน้าจอเมื่อสักครู่ครับผม วูฟแฮมตัน เราจะมาพาวูฟแฮมตันได้แชมป์ สักแชมป์หนึ่งแล้วกันอ่ะโอเค ไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมจะใช้ครับผม กับทีมวูฟแฮมตันเนาะ กองหน้าสามตัวครับผม มีกูกูเดสนะเกเดสขออภัย โพเดนครับผม อาดามาตาเร่ กองกลางสามตัวครับผม มูตินโญ่เนาะ เนเวสครับผม นูเนสนะโอ้โหชื่อแต่ละตัว คล้ายกันชิบหาย นูรีเนาะครับผม คิดแมน คอลีนโอ้ชื่ออย่างนี้กอกน้ำประปาจอห์นนี่ครับผมกองหลังทั้งสี่ประตูรักษาประตูเป็นซาครับผม ตัวสำรองก็จะมีเนโต้ เซมิโดครับผมบูคาบาเนาะประมาณนี้ นี่ฮิมิเนสเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมสิบเอ็ดตัวจริงแต่กองหลังรู้สึกว่าไม่ค่อยดีครับผมผมว่าจะไปหากองหลังสักตัวครับผมแต่กองหน้าจะพักไว้ก่อนนะเพราะว่ากองหน้าดีอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมนี้ ส่วนงบประมาณก็มีอยู่แค่หกสิบล้าน เราต้องหากองหลังที่ดีและถูกที่สุดครับผม หวยก็เลยมาออกที่ลามอสนี่ ดุครับผม และถูกด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจรจาครับผมไปสู่ขอ สเกลเราก็บอกว่าประมาณหกล้านเนาะหกล้านก็กว่า เดี๋ยวผมให้ไปที่หกล้านหกล้านแปด หกล้านแปดแสนนะไม่ใช่แปดพัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าตัวดีกว่า ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าตัว นี่มัน cutscene ฟีฟ่ายี่สิบสองนี่มาเนี่ย มามามา เชิญนั่งบอก เชิญนั่งบอกห้านี่ <laughs> ครับผม เป็นตัวสำคัญเนาะ ค่าเหนื่อยครับผมผมว่าจะ ให้ประมาณเดี๋ยวนะ เซ็นสัญญาสามปีก่อนอ่า ครับผมให้ไปที่ เจ็ดหมื่น เนาะค่าเหนื่อยโบนัส ซิงเกิลโบนัสก็ เท่ากัน โอเคไม่มีอะไรรู้เรื่องรู้ล่วง <laughs> รู้เรื่องอะไรล่ะ จับไม้จับมือนี่ เรียบร้อยครับผมกับ กองหลัง คนแรกของทีมเราครับผม ลามอส นี่ ใครๆก็อยากมาต้อนรับครับผม <laughs> ได้ร่วมงานกับ สตาร์ โอ้สตาร์เลยแหละ <laughs> นี่กู เกเดสก็มาต้อนรับครับผม เนเวส อ่าคุยกันไม่รู้คุยอะไร ครับผมเปิดตัว โอ้โหเบอร์สองว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนเบอร์เนาะ นี่ แอคคลิปหายเลย แปดสิบสี่ <laughs> ได้ เอฟ ไม่เป็นไรครับไม่แคร์ ส่วน อะคาเดมี่ครับผมมีรายชื่อมาว่าไอเด็กที่ชื่ออาลีพับปาผมอ่านถูกป่าวะ เราสามารถปั้นดีๆจะถึงระดับ world class เลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปจับมันซ้อมดีกว่า ไอคนนี้นี่หน้าตาจิ้มลิ้ม ผมก็จะจับน้องเขาซ้อมกับ ตำแหน่ง box to box เนาะอ่า ไปก่อนจะ pre-season เดี๋ยวผมลองซ้อม กับลองซ้อมสักหน่อยเนาะเพิ่มความเข้าใจกันภายในทีม ชุบชุบชุบ ชุบชุบโยกโยกแบบดิจิตอลดิจิตอล โยกมา โอ้ย ยกไหมอึ๊บ จังหวะนี้เปิด จักรยานอากาศ โอเคครับผมก่อนที่จะไป pre-season เนาะผมก็จะตั้งแผนก่อนนะ แผนที่ใช้ก็จะเป็น สี่สามสาม ที่มากับ มากับทีมอยู่แล้วเนาะ ส่วน ความกว้างก็จะประมาณที่หกสิบห้าความยาวก็หกสิบห้าครับผม ไม่ใช่ความยาวดิคือดันสูงเนาะ ลูก corner ผมก็จะใช้สี่เลย สี่ช่องเลย โอเคครับผม pre-season ทีมแรกเราต้องออกไปเจอกับ
Ushering in a new era at the club. Can he bring fresh ideas?
อะไรวะ อ่านไม่ทัน
We're about to find out.
โค้ชเจริญดีครับผมนัดแรก
Stay with us on E A T V.
ครับผมใน pre-season หน้าตาดูแบบ happy
Hello and welcome to this very pleasant, compact stadium, just a short walk from the Leverkusen Mitte train stop, the Bay Arena.
โตริ โน่ครับผม ทีมจากอิตาลีอ่าน ถูกหรือเปล่า
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
เริ่มเกมครับ ผม เป็นวู ฟแฮมตันได้เขี่ยบอลนะครับ
And we have pre-season group stage action from the European International Cup coming up for you.
ผม จอห์นนี่
It's Wolverhampton Wanderers,
เลาะเลาะอยู่ ให้
and they take on Torino.
ตาเล่ ตาเล่
Well, thanks, Derek. Now it's time to see whether this initial...
กูเอเดส
Well, it's a really poor challenge.
โอ้โห เพิ่งสองนาที ก็ฟาวซะแล้ว
Now, what's the referee going to do about it? So we have an early booking here to report, Stuart.
ใบ เหลืองเลย
Yeah, and I think the referee's absolutely right. He's just making it clear to all the players out there, he's not going to take any messing about.
โอ้ โห ลูกนี้ยกมาพิคิกมงอ่าลา มอสเก็บได้ตวัดมาให้เพื่อน
Cleared away. And Moutinho with it.
มูตินโญ่
On to Guedes.
มาให้กูเอเดส
Well, just fractionally wide.
เกเดสครับผม
Good strike.
ชอบเรียกกูเอเดสยิงด้วย ซ้ายเนาะ
And that can take time for players to adjust to. They need to start well here, just for everyone to believe in what he's doing.
จังหวะ นี้ โตริโน่สวนครับผมทีมโตริโน่
And attempting the through ball.
มา ที่ โอ้โหเรียบร้อยเลย
And a goal it is! No long wait for the opener today.
ชื่ออะไรวะเนี่ย แหมมันแสบจริงๆเลย ดูรีเพย์ครับ
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
ผม โอ้โหแทงช่อง
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
นี้หาย เลยตวัดทีเดียว
What an emphatic finish that is.
กาลาโมเหรอ ชื่อต้องอ่านแบบแอฟริกาหน่อยกาลาโม
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
ไม่เป็นไรครับผมเป็นวูฟแฮมตันตามอยู่หนึ่งศูนย์เนาะยกมาเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโฟเดน
Karamo.
เอ้ยจุ๊บโอ้ยโดนหลอกชิบหายเอ้ย
Karamo.
คาราโมอีกแล้วอืมเตะซะ เลย
Well, not a great challenge.
ฟิตนักเหรอ
Free kick here.
<laughs> ลามอสหวดครับผมมีความดุดันอยู่แล้ว
Delivered into the box.
ตรงนี้เคลียร์ออกไปโอ้โหเจ้านี่อีกแล้วคาราโม
And the challenge halts them in their tracks.
อ่าจอ นี่ตัดบอลได้ มองหาเพื่อนไม่มีคนอีก
Breaking at pace.
อุ้ยแย่งไม่ได้
Sasha Lukic.
โอ้โห
He takes aim.
ตายเซฟ
Oh, that's textbook goalkeeping.
โจซาครับผมเซฟไว้ เป็นลูก corner ครับผมของ
Delivering it. It might still be problematic.
ไป สวนเกเดส
Well, they can keep possession of it now.
เลี้ยงเห็นช่องไม่แทง
The timing was perfect. Ball one.
เอาใหม่มาเนเวสมูตินโย
Traore.
อาราอารา มาตาเล่
Well, he took care of it defensively.
ลามอสเก็บได้ครับผมเนเวสดึงยกไม่ ผ่าน
He's given us away.
อ้าวยังแย่งได้
And Moutinho with it.
นอรี
Can he get them level?
กูเอเดสไม่ยิงติด เสา
And up the post and turned onto the woodwork.
เป็นตาเล่ยิงติดเสาโอ้โห
And the referee felt he had to blow the whistle.
ฟาว ครับผม ยังดียังได้ฟาว
And he whips it in.
นูเนสยกมา เก็บบอลได้
Ramos.
ลามอส ยิง
Well, able to close down the shot.
ยิงติดบล็อกอีก อารามา
And the throw-in goes to Torino.
โอ้โหตวัดข้ามหัว
Caramo.
คาราโมอีกแล้วคาราโม
Carolinetti.
อ่า เสร็จแล้ว
Well, not the greatest pass.
ไป
Easily intercepted.
โพเดนยกให้
Gonzalo Guedes.
เจเดส เสียบอล
And that's very good refereeing to let the play flow.
แถมเขาอีก ไม่เป็นไรเอาแถม <laughs> หวดอย่าง เดียว
There to win it back.
คิปแมนมาที่โฟเดนยกยกทำไม ยกไม่ผ่านคาราโมยะติดลามอสครับผมนอรีมา ให้กูเอเดส
Promising attack, this. A fine reading of the situation.
ล้ม ลามอสกวาดอย่างเดียวครับตอนนี้ สวยลูกนี้อารามาตาเล่
Oh, lovely incisive pass.
เลาะอยู่คนเดียว
Could it be? That is a tackle and a half.
อุ๊ยไม่ได้อีกอ่ายังได้อยู่เอ้าเสียอีก
So as we move towards the half-time interval, it's Wolves chasing the game here.
โอ้ย แทงช่องนี้
Stuart, how would you assess what you've seen from them in this half?
คารา โมโอ้โห แตะ ยิง
Well, I've been a little disappointed with their attacking play.
อุ้ย ถากเสา
It's all been a bit too slow. If they can pass it in...
เป็นลูกทุ่มของวูฟครับผมจอนนี่ให้อาดามาตาเล่
Johnny. Traore.
มาที่กูเอเดส
Can they square the game? No shortage of excitement.
เรียบร้อย
Level again.
ตามเท่ากันแล้ว
No wonder they're excited.
ครับผมตอนนี้ หนึ่งหนึ่งกูเอเดสเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับผม
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise, but I don't think the keeper should be beaten at his near post quite so easily.
โอ้ แตะ มาซัดด้วยขวาครับ ผม
I thought that was stoppable.
นิ่มๆ ได้ อ่าเริ่มกันใหม่ครับผม
So the ball is rolling again at one all.
คารา โม
So two minutes of stoppage time to be added on.
อ่าไม่ ผ่านลามอส เนเวส ออกมาทางขวาจอห์นนี่เลาะ
Johnny. Mateus Nunes.
นูเนส
Poor pass under no real pressure. And there it is, the half-time whistle.
โอเคครับ ผมจบครึ่งแรก เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ ผม
Time is up as far as the first half is concerned here in the Rhineland. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well.
ครับผมครึ่งหลังกัน ต่อครับผม ลูกนี้ แทง สวย ยก เป็นโตริโน่ยังได้บุกอยู่ครับผมทีมโตริโน่นะ
Crossing possibilities. Karamo.
ยิงโอ้ โห
Determined block.
เนเวส ตวัดทิ้งออก มาถึงกูเอเด
Well, the counter chance looks very real.
สครับผม มาที่ โพ เดโพเดน
Oh, a nice looking pass. And just has to remain calm.
ถูแทง ช่องนี้โล่งๆ ครับผม อ่ะลามายิง <laughs> ยิง
Oh, he did superbly well to get back there and thwart him.
ลมคมกิบ <laughs> ว้าวซะงั้น ไม่เป็นไรเริ่มกันไหม
Highly significant piece of transfer business carried out.
อ่า คิปแมนเก็บบอลได้ครับผม
Gerard Moreno has completed his move to Chelsea.
ลามอสมองหาเพื่อนเน เวสยก
Well, it's an exciting transfer, isn't it? He'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have an impact straight away.
ที่แถมไปที หนึ่ง
Good player and fair value for him, I think.
โอ้ยลูกนี้ยกสวยจัด
In behind for him to chase.
ชิบหายแล้ว โอ้โหโล่ง
Just needs to stay calm.
เรียบร้อย
In it goes! He scored on his debut, and his fans are loving that.
เหนื่อยแน่คราวนี้ โอ้โหดูท่าดีใจอันแน่ แน่ ร้ายจริง เป็นโตริโน่ออกนำไปสองประตูต่อ
Well, as the replay shows, it all started with that perfectly weighted ball over the top of the back line.
หนึ่งครับผม
But I think the defending is poor. How can the goalkeeper be left so exposed?
Perfectly positioned to take it away.
กุยเดส ตัดบอลได้เฉย
Real chance.
เลี้ยงซัดลูกนี้โอ้โหเบาไปครับผม
What a big chance that was.
เข้ามือผู้รักษาประตู
Keeper has the ball.
โอ้ยลูกนี้ล้ำหน้า
Gonzalo Guedes.
ไม่น่าเล่นเลย
Well, he tried in vain to get himself back. Podence.
โฟเดน
Here's Traore. Well, the supporters think it's on.
เรียบร้อย
Oh, that's textbook goalkeeping.
ซัดด้วยขวาแล้วนะเมื่อกี้
Well, they are committed to making the substitution here.
ผมก็เอาโฟเดนออกเนาะส่ง เนโต้ลงครับผม
Now, how about the short corner? And there's the feed into the box.
ยก อึ๊บ
Well, not cleared away completely.
อะไรเก็บบอลได้คิปแมนมา
Neves, terrific block.
ติดอีก โอ้ยโอ้ยลูกนี้หลุด
Antonio Sanabria.
ไอ้
Evie. And he takes on the shot.
เอ้ยซัดโอ้ย
He scored once on
โอ้ยต้องโวยครับผม รามอส
Adama.
อาดามาจอห์นนี่จอห์นนี่เลี้ยง ยาวๆมา
Well, we have twenty minutes left in this game.
ให้ ชิ ราอูคิมิเนะครับผมเพิ่งลงมามีแรงเลาะแรงยังดี มาที่อารามา
Well, that's a well-timed pass. Can he put it away?
โตเล่ ตวัด ไม่ถึง เพื่อนครับผม
Able to clear the danger, at least for now.
เป็นบอลส่วนของตูริโนเก็บบอลได้ครับ ผมเนโต้
Well, he saw the situation developing.
เนโต้กระชากอีกแล้วถึงไหมโอ้โหติดไฟ ต้องสตาร์ทอุ้ยลูก
And they could face difficulties here.
นี้ คิมิเนสเอาบอลมาไม่ได้อ่าเก็บบอลได้อยู่อาดามาแทง มาที่
And support available.
กลับมาที่อาดามาโอ้โหลูกนี้ติด
Traore. Excellent defending. Well, let's see what they have in store for them on the break.
เป็นบอลสวนนำหน้านะอย่านะอ่า
Alexei Miranchuk.
โอ้โห จิบหายแล้ว stamina หมดอุ้ย
That's a fairly easy save for now.
ดีนะว่า เขายิงว่าวชิปแมน
Ruben Neves.
เนเวสอาที่คาราบา
Oh, a perfectly timed pass.
บูคา บาครับผมอ่านผิด อื้อซัดโอ้โหติด
Well, fantastic reflex action.
ติดยังติดเท้ารักษาประตู
Alexei Miranchuk.
เฮ้ยโอ้โหยกลูกนี้
And on the ball, Vlasic.
อย่าพวดอย่าพวด อุ้ย งานเกิดเอ้ย
Now, can they create something? And that's a high-quality stop.
Well, it may not. I'm here.
ต้องชมคนนี้เลยครับผม ผู้รักษาประตู
Can someone get on the end of this?
ของเรา
Well, it still could be dangerous.
แบกเหลือเกิน
Takes the shot.
อุ้ยโอ้โห ปลายมือ
Good stop from the keeper.
เยอะ
If they can score again from this corner, it probably would be the end of the story.
เอ้ยมงทิ้งไป
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
อ่าจบเกมครับผม
So the referee brings this match to an end.
เป็นวูฟ
The final whistle is sounded, and far from the ideal scoreline.
แพ้ครับ จบเกม ครับผมเป็นวูฟแพ้ตูริโน่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม ต่อไปเราต้องออกไปเจอทีมจากเยอรมันนะผมผมอ่านชื่อไม่ถูกนะผมจะเรียกว่าศูนย์ห้าแล้วกันสิบเอ็ดตัวจริงชุดนี้ผมจะเปลี่ยนกองหลังนะครับผม ยกเกือบยกแผงเลยเนาะส่งคอลีนลง ส่งบูเอโน่ลงครับผม
Hello, a warm welcome to the western part of Germany.
เซมาเซมาโดลงครับ
We find ourselves in the city of Leverkusen.
ผม อ่า
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson. And we have more live action from the pre-season.
ภาคติดติดขัดขัดขออภัยครับผม เพราะว่าทีมนี้ผมไม่ค่อยได้ได้ดูเนาะพรีเมียร์ลีกผมไม่ค่อยรู้นักเตะเท่าไหร่
Moutinho.
โอ้โห
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
มูตินโญ่โดนทำฟาวล์ครับผม ใบเหลือง อีกแล้ว เกมเมื่อ กี้ก็โดนไว
So we have an early booking here to report.
เกมนี้ยังโดนไวอีก
Ruiz moving into the advanced position.
ลุย อุ้ยลูกนี้ เลาะอยู่อุ้ย
Being egged on by the crowd.
เลาะหลอกหมุน
Must take the lead here.
แน่มีดึง จะเอ๋ โอ้โหเลี้ยงเก่งวะนี่
Well, in the end, it was rather straightforward for the goalkeeper, Stuart.
<laughs> เกือบ
Well, he has to do better there.
ลูกนี้ มาไม่มีใครเลย
That's a really poor finish.
อุ้ยเกือบแย่งได้ครับผม กองหน้าก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนจาก
Options in the centre.
เกเดสเป็น คิมิเนสนะครับผม
And a corner kick in position here to protect the ball.
มูตินโญ่ให้คิมิเนส
An important interception.
ลาอูคิมิเนส เลาะใช้ความแข็งครับผม ของบอลไว้อ่าเนโต้
Neto.
กระชากยาวๆ
And teammates to play it to.
เปิด มง เบาไป
Oh, good save. Excellent header.
หลุยอีกแล้ว แทงแน่ อยากคิดจะแทง
Well, it wasn't a great pass, was it?
เซเมโดเก็บบอลได้ ชิปแมนออกมาที่บูเอโน
Moutinho.
มูตินโญ่เห็นช่องนี้ ให้
And he's in.
ลาอูเมเลเลซัด
And a goal to open the scoring.
เรียบร้อย
No wonder they're celebrating.
ขึ้นนำครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากคนนี้เลยลาอูชิมิเนส
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
โอ้ช่องนี้
Good vision to set up the chance.
มีเวลา
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
ซัด
There's no stopping that. What a great finish.
มีพื้นที่มีเวลาครับผม ลาอูคิมิเนส อ่าลูกนี้ตัดบอลได้ครับผม มาที่โฟเดน ตบตบเข้ามา
It should be. And still a chance.
เบาไป ลาอู
And he clears it out of harm's way.
ยังยังเก็บบอลได้อยู่ โอ้โห
Very alert defending to cut off the supply.
โดนชนหน้า ไง มูตินโญ่กู ไม่เป็นไร เป็นบอลส่วนของศูนย์ห้าครับผม
That's useful play.
จำชื่อทีมไม่ได้ วิลูกนี้สวยยิง
Well, it ended up being, quite frankly, easy for the keeper.
ดีไม่ส่งให้เพื่อนนะ
Well, he should be hitting the back of the net.
บูเอโน
That's a poor effort. Well, as you can see, Wolves are struggling to control possession, but when they have had it,
กระชาก เนโต ยก
they've looked so dangerous, particularly when they press high up the field, win the ball back in those areas, and then counter-attack quickly.
มา ไม่ ผ่านแต่มั้งเนี่ยอู้หูไม่ผ่าน
Ingvartsen. Leandro Barreiro.
ภาคไปเล่นไปมันติดติดขัดขัดครับผม
Still behind, but the pressure mounting.
ใช้ สมาธิเนาะ อาจจะมีเงียบไปบางตอน
What a genuine opportunity, but it was squandered.
อ่าลูกนี้เป็นออก หลังไปครับผม
Goal kick.
หน้าโค้ชเจริญเราแอบเครียดเล็กน้อยครับผม
Phil confirming that we'll have one additional minute.
นำหนึ่งศูนย์ยังไม่ปลอดภัยนะ
Dominic Koa.
บูเอโน่ครับผม
And no more time left.
จบครึ่งแรกครับผม
That concludes the first half here at the Bay Arena.
เป็นบุก ออกนำหนึ่งศูนย์ครับผม ครับชมครึ่งหลังกันต่อเนาะ จังหวะนี้เป็นบอลอยู่กับที่ศูนย์ห้าเนาะ
Barreiro. And the emphasis is on creativity.
แทง ช่องนู้นว่างแทงแล้ว
And now passing it through.
ทำยังไง อย่าโอ้โห
Foiling his opponent completely.
ติดหลังคิมแมน
One goal down, but now a corner kick.
โอ้ถ้าไม่โดนหลังนี่เต็มเต็มประตูเลยพี่ อ้าวสวยโฟเดน แทงให้ลาอูคิมิเนสเห็นช่องแทงให้เนโต้ เนโต้ ดึงมากระชากมา
This attack looks highly promising.
ไม่ผ่าน
Lee Jae-sung.
จังหวะนี้เป็นบอลสวน ของศูนย์ห้ายกมาสวยจัด กลางมีอ่าพลาดเองครับ ผมไม่แม่น
And an astute piece of defending.
พอ บูคาบาแทงให้ลาอูลาอูแทงต่อมาที่
Well, the attacking options appear plentiful.
เนโต้ ดึงหนึ่งที แทงให้ ลาอูอีกที
It's there for him.
ลาอูให้โฟเดนยิงยิงติด
Blocked it brilliantly.
ลาอูซัด
Oh, tremendous goal!
เรียบร้อยครับผม
Technical excellence to finish that one off.
เหนื่อย
Wonderful to have that in your repertoire.
โฟเดนยิง ยิงติดครับผมเมื่อกี้ เจ้าตัวเลยซัดเองเขาเลย กอด กันเรียบร้อย
Well, as you can see, that's a great bit of skill. He times this so sweetly.
ส่ง ให้ยิงติด
What a good goal that is.
ซัดเองครับผมส้มหล่น
So back underway with the scoreline standing at two nil.
ชิแมนเคลียร์ทิ้งออกไปครับผม อ่า
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
เอามูตินโญ่ออกครับผมเอาเนเวสลง ผัดกันเล่นเนาะเดี๋ยวนัดหน้ามาเล่นไม่ไหว คอลิน ชิแมน
Here's Traore. Nunes. The ball with Podence.
ยกโพเดนยกให้ไม่ถึง
Excellent defending. Well, not giving him any breathing room.
เลี้ยงออก เปล่าอ่า เป็น บอลทุ่มของเขาอีก
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
stamina หมดแล้วนะกองหน้า
Stefan Bell.
วิ่งไม่ค่อยออกละ
Rahim Onisiwo.
เออยังได้ เนเวส
Well read to ease the pressure.
เนโตยก ไม่ไหวแล้ว stamina หมด
The referee's letting it go as they keep the ball.
มานา หมด ลูกนี้ยกอ่าเสร็จเราครับผม
And intercepting it.
ส่งขึ้นหลังเลยยาวๆ เซมิ โด เลาะ
And nearing the end of the contest, a brilliant performance by Wolves today.
ดึงดึงดึงเลาะเลาะอยู่นี่แหละ อืม
Well, they've controlled most of the game, haven't they?
โฟเดน
Their one and two touch passing has been sharp, the movement's been bright, and they've scored some good goals.
โอ้โห
They Just need to keep their concentration through to the final whistle.
Bodies forward and the break looks on.
เป็นบอล ส่วนของศูนย์ห้าผมเริ่มคึงแล้วนะ
Can they take advantage of the situation?
ลูกนี้ดึงแล้วแทงสวยจัดอ่า เซมิโดครับผมกวาดไว้ได้
Superbly read and executed.
เอ้า งานงอกอุ้ย โอ้โห
And a goal to tighten things up. They've thrown themselves a lifeline.
มันไปถึงเบอร์สิบเอ็ดได้ไงวะ ดีใจเกินหน้าเกินตาเดี๋ยววัด ก็ผมเอา เราก็เปลี่ยนตัวบ้างเนาะส่งเด็กลงครับผม
So the ball is rolling again, two one the scoreline.
อะไร นันๆมาอ่านไม่ทัน
Well, totaling up all the stoppages, we'll have two additional minutes.
ลูกนี้แทง
He's given it straight to the opposition. Well, there goes the final whistle, and a good day at the office for Wolves.
เอาโล โลนันลงครับผมไม่ถึง
Three points for them.
ยังไม่ สัมผัสบอลเลย
What did you make of it all?
หมดครึ่งหลัง โอเคครับผมจบ
Well, Derek, it was a tight game.
เกมเป็น
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it.
วูฟชนะไปสองประตูต่อ ศูนย์
A well-earned victory.
เป็น การชัยชนะเป็นชัยชนะครั้งแรกของโค้ชเจริญ
Well, in the final analysis, it was a top-level contribution from Raul Jimenez.
ลาอูคิเมเลสครับผมสองประตู
How many times?
โอเคครับผม อี พี ที่ อี พี แรกเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมชอบยังไงก็ติดตามเนาะเดี๋ยว อี พี ที่สองจะมาเร็วๆนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยเนาะอ๋อวันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย